มื้อนี้นำเสนอในตอนโครงการพาหมอไปหาประชาชนครับ
โครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนพระราชหฤทัยในการประกอบพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุขมาโดยตลอด ด้วยทรงตระหนักว่าปัญหาสุขภาพพลานามัยของประชาชน เป็นปัจจัยและพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ จึงโปรดให้สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชขึ้น ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศเพื่อให้การรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วยในถิ่นทุรกันดาร ทั้งอย่างพระราชทาน พระราชทรัพย์ สนับสนุนให้มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัย ทรงจัดตั้งมูลนิธิกาญจนบารมี และสร้างศูนย์บำบัดรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งแบบครบวงจร ขึ้นแห่งแรกในประเทศไทย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระบรมชนกนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีกาญจนาภิเษกทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี และยังพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สนับสนุนการดำเนินงาน และจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ แก่โรงพยาบาลต่างๆอยู่เสมอ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จึงร่วมกันจัดโครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้น เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารที่มีปัญหาสุขภาพ สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ รวมทั้งบริการคัดกรองโรคและความเจ็บป่วยที่เป็นปัญหาสุขภาพได้โดยสะดวก โดยหน่วยแพทย์เฉพาะทางจิตอาสาให้บริการตรวจคัดกรอง รักษาประชาชนกลุ่มเสี่ยงในโรคที่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศ ตามบริบทปัญหาของแต่ละพื้นที่ ซึ่งหากพบอาการผิดปกติจะส่งไปยังโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาต่อไป โครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะดำเนินการ เจ็ดสิบสอง ครั้งตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในทุกจังหวัดทั่วประเทศ